ขอเชิญญาติมิตรและท่านที่เคารพทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญในการอุปสมบท นายณัฐกิตติ์ ชื่นศิริหรืออิงค์ ณ วัดบางเป้ง ถนนมิตรสัมพันธ์ ตำบลแสนสุข จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีกำหนดการดังนี้ วันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม เวลา 17 นาฬิกา ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์ เวลา 19 นาฬิกา ทำพิธีขวัญนาค และขอเชิญร่วมเวียนเทียนด้วยกัน วันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม เวลา 7 นาฬิกา ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารเช้า เวลา 8 นาฬิกา พิธีอาบน้ำนาค เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที แห่นาคเข้าอุโบสถ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ฉลองพระใหม่ ถวายภัตตาหารเพล คุณสำอาง ชื่นศิริมารดา ประธาน คุณเสงี่ยม จุลนพ ลุง เจ้าภาพ คุณปรางฉัตร ลำดวน พี่สาว เจ้าภาพ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมบุญในการอุปสมบทด้วยความเคารพครับ